สวัสดีพี่น้อง มาเจอกับทุ่งนาคือเก่า บรรยากาศทุ่งนาหากินตามชาวบ้าน มื้อนี้ก็มากับหมู่กับแฟนนำ ย่าง พี่น้องย่าง ไปหาปลาตามห้วย น้ำห้วยอยู่ลุ่มนี่ สิลงไปหาปลาอยู่ลุ่มนะ หาสอนปลาเฮ็ดกินตามชาวบ้าน ตามอิสาน ลาวเฮา บรรยากาศธรรมชาติก็งามนะพี่น้องนะ นี่สิหาทางลงห้วยก่อน ก็สอนปลาได้น้อยหนึ่งแหละ ก็เมื่อยหลายแหละ ปลาพวกนี้บ่มานปานใด ทางนั้นก็ย่างโดดข้ามหัวเนาะ ลัดทางนาเขา นี่ถงผู้สาวก็ได้หอย หอยจูบ สิเอาไปเฮ็ดอ่อมมื้อแลง ข้ามทางใดล่ะบัดนี้ วิวห้วย วิวห้วย เบิ่งเอาเนาะพี่น้อง น้ำใส น้ำใส ช่วงนี้ยามน้ำบกนะ ตั้งใจสิมาหาปูหินแหละ ช่วงนี้บ่มีปูหิน ข้ามหัวระวังผู้สาว บรรยากาศยามแลง แดดเที่ยงฟ้าหน่อยหนึ่ง จะบ่ฮ้อนปานใด ถือกล้องไงเนี่ย นี่นะ โอ้ย เปียกเบิด หาวิธีหา หาวิธี จับกล้องมันติด ก็ ตามนี่ทีแหละ โอ้ย น้ำมันจับอีก หัวบ่ได้เนาะ ขอโทษเด้อ ข้ามเลยเด้อ โอ้ย คนเขามาหากิน
พูนบักไก่
ไม่ใช่ละ คนเขามาหากินคือกันเนาะ จะเป็นอีสังเด้ ทางมา สาวกินขี้เหล้า ข้ามห้วยก็ มีแต่ให้ข้ามพี่น้อง เสียวเสียว
โอ้ตรงนี้คือ เพิ่นบ่เห็นทางลง
เออ
จ้าอยู่ลุมกันจังมวนคือกันปะ
เออไปดังไฟอยู่พุ่น
ไก่
นี่ก็หัวหน้าเขาเนาะ ขามาทางนี้ โอ้หัวหน้า เฮ็ดแห้งแท้ ขึ้นขึ้น
เอาคือน้ำมัน
บรรยากาศ ไปหาดังไฟแถวลุมก็ ขี่รถบิ๊กไบค์มาสองคันเด้อ หัวหน้าเพิ่นนำทางเนาะ ขี่ลงไปแถวลุมอีก ไปเบิ่ง บรรยากาศห้วย ภาพสวยมื้อนี้ บูป่ากันหน่อยนึง แต่ป่าก็สอนมาแน่แล้ว ไหนบ่ร้ายมาไหนแถวลุม บูป่ากันไป กกน้ำใหญ่อีก มือหนึ่งคือกล่องทุลักทุเลกันเนี่ย ผู้สาวคนย่างนำทางสองคนนะ เมื่อกี้พ่อใหญ่เพิ่นจอดอยู่บนรถเพิ่นมานำหาลูกกับเมียเพิ่น แล้วลูกกับเมียเพิ่นลงไปลุม ผู้สาวสองคน <laughs> ไปก่อนนี่ล่ะ ขี่ลงมาอีกแล้ว โอ้บรรยากาศ ผู้ว่าผู้สาวเพิ่นมาดังไฟถาโอ้อยู่อีวิวงามไรน้ำแกง เบิ่งบรรยากาศดังไฟครับพี่น้อง
แต่คนตัวอย่าง
ฮ่า บรรยากาศลำห้วยนะพี่น้องเด้อ
งามมาตั้งแคมป์เลยบ่เนี่ย
ตั้งแคมป์
เอองามเลยตั้งเต็นท์
มีแผนตั้งแคมป์งามครับ ลำห้วยงามหลาย ว้า ทางนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจักหน่อยผู้สาวเพิ่นสอนปลาได้บ่หลายปานใดมื้อนี้ มาแล้วก็บ่ได้ถ่าย โอ้ย
ติสอนเจ้
ฮังมิมพี่น้องฮังมิม ฮังบักใหญ่ เบิ่งสิแก้เสื้อขึ้นไปเอาก่อน นี่ดังไฟดังไฟ ไปสอนมาได้ซ้ำนี่แหละ ได้อยู่ปลาดุกปลาซิว หัวหน้า มุดน้ำ
ไปเตยลองเด้ ลองเบิ่ง
บรรยากาศเย็นดีนะพี่น้องนะ
ถ้าป้ากันถ้าเบิ่งน้ำแล้วก็
เมื่อกี้ถือไพ่พิบัติพี่น้องไปเนี่ยห้างตอห้างแตนของมันไล่
มาตอดปาก
<laughs> ใครจะมาตอดผู้นี้เจอสองเมียเข้าไป <laughs> ห้างอยู่เทิงหุ่นดำๆพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง
หลบไป
หาพระเจ้าเมื่อบอนกันเนี่ย
เองได้สิสะโดเพลงบ่ได้
ไปเลย
มาเบิ่งวิถีชาวบ้าน มีดผ้าก็บ่ได้เอามาเบิ่งนี่
คุณจะต้องเบิ่งนำเราฝนไปเลย
บางคนเห็นเราไปซักยามันก็จะเป็นยังไง
ใส่ป่า
มีแต่แอร์ซื้อยาอันนั้นเอาจะไปซื้อยาประดามให้แอร์มาแดง โมอย่ามันปวดได้ตอนนี้ตอนนี้มันบ่ปวด ปวดอยู่ตอนนี้
นี่เอามาหินทุบนะเฮ็ดไม้หนีป่า กินแบบซอฟๆ
แต่ก็โตลงที่เกิดเหตุให้มันขอให้คนนี้ คนเจ็บให้คนอื่น
คือเพิ่งตอดเมื่อกี้นี่ มือบอนกันเนี่ย
ตอนกลุ่มเจ็บพอดี เขาบอกกูไพ่ด้วนมาได้แต่กันเลย แทงข้าวเลย
ย่างป่าก็ เบิ่งวิถีชีวิตชาวบ้าน ย่างหนีบ
นี่กระสือตัวใหญ่มาเป็น
มันหอดตอดมันแห้งไตขึ้นหอดแห้งเลย
เอ๊ะไป
นี่ประเทศไม่หนีบเนาะเบาเตย
ก็ยกหิน
เสกโลโซ
โอ้ย เอาเกลือนี่มามัด
ปิ้งแล้วปิ้งแล้วพี่น้องปลาซิว
ที่บ่อยู่ติ
มานแต่ซ้ำนี่
บ่เบื่อติ
อย่าเบื่อแล้วมียา
ปิ้งปิ้ง
นี่ยัง
ได้เกลือ
แนวมัด
ของแซ่บของแซ่บ ไม่หนีบวิถีชีวิตเบาเตย
นี่
นายพรานเตย
บาดมือ
เฮ็ดไม่หนีบ
เนาะ
ฮะเป็น
บ่ค่าแล้วนี่เด้
ท่านี่เด้อ ที่จะซื้อมาเนาะ บอลในใครอะ
ติดโตเลย
ติดต่อเลย
อืม
บอกเป็นวิน
บอลในขึ้นแห้งก่อนนะธรรมดา ไม่อันบ่เนี่ย
ภาษานั้นจังได้มาบอกยัง <laughs> แล้วกระแดดนี่น้ำไหมแอร์เลย
เราว่า มันควันไฟเนาะ มันจังหอม
ปลาดุก ปลาดุก แซ่บพี่น้อง แซ่บ
เคยเอากลางเว็น เอากลางคืน
เด้เคย
อันนี้เราลองเอากลางเว็น
<laughs>